สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้นะครับผมมานำเสนอล้อแท้ติดรถนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ Toyota Fortuner TRD รุ่นสาม นะครับแล้วก็สองนะครับผมพูดอย่างนี้เลยกันมีคำว่าและเลยนะนะครับเพราะว่าตัวนี้ถ้าตรงๆตัวนี้เป็น TRD สอง นะครับแต่ว่าถ้าเป็น TRD สามเนี่ยฝามันจะเป็นจุดๆๆคำถามคือแล้วมันเหมือนกันยังไงมันเหมือนกันเลยนะครับต่างกันแค่ฝา นะครับตัวนี้เป็น TRD สอง ถ้าเอาฝารุ่นสามมาใส่เป็นจุดเนี่ยเป็นเป็นรุ่นสาม นะครับลูกค้าบางท่านบอกสีจะต่างกันนิดนึงอันนี้แล้วแต่แต่ผมมองว่ามันใกล้เคียงกันเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับมีสัญลักษณ์ TRD Sportivo นะครับลูกค้าที่ต้องการเก็บ ล้อรุ่น TRD นะครับอ่าต้องการเก็บล้อรุ่น TRD เนี่ย ตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าต้องรีบเก็บแล้วนะครับเพราะว่ามันจะไม่มีขายอีกแล้วนะครับผมเริ่มหายากตอนนี้ถ้าเกิดว่าขอบสิบแปด Fortuner จะเป็นรุ่นอื่นแล้วไม่ใช่ตระกูล TRD แล้วเพราะว่าตอนนี้จะไปทางแนวของ ที่เป็นแบบอีกตัวนึงอ่ะมันไม่ใช่ part ตัวนี้แล้วนะครับเอางี้ดีกว่านะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับ อ่า หลังล้อ นะครับตัวนี้เห็นไหมครับคำว่า TRD นะครับอ่านะครับ TRD นะ นะครับแล้วก็มีตาเอ็นไกนะครับเห็นไหมครับสัญลักษณ์ชัดเจนตัวนี้ล้อแท้ นะครับโดยรวมล้อนี่ถือว่าใช้ได้นะครับแม้จะผ่านมาหลายปีแล้วแต่ว่า ยังดูแข็งแรงนะครับดูดีอยู่เลย นะครับสเปคขอบสิบแปดกว้างแปดนิ้ว นะครับขอบสิบแปดกว้างแปดนิ้วนะ นะครับผม อ่านะครับ ตัวนี้นะครับเป็นขนาดหกรูหนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดเจ็ดนะครับหกรูนะ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดเจ็ดนะครับใส่ได้กับรถ Toyota Vigo Revo แล้วก็ Fortuner ได้ทุกคัน นะครับผมของเก่าเทิร์นได้ด้วยล้อพร้อมยางผมขายอยู่ประมาณ สามหมื่น บาทบวกลบถามว่าทำไมราคายังสูงอยู่ เพราะว่าหนึ่งเลยมันเป็นล้อแท้แล้วก็สองเลยก็คือยางขอบสิบแปดนี้ราคาแพง นะครับผมอ่ะหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะครับอ่าร้านอยู่พระรามสองบางขุนเทียน นะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ด สองร้อยเมตรไม่ต้องเข้าซอย ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้นะครับ ก็คลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับรายละเอียดติดต่ออยู่ภายใต้คลิปนะครับมีเบอร์ของเฮียต้น นะครับลงท้ายด้วยแปดหกห้าศูนย์นะครับแล้วก็เบอร์ของผมนะครับผมก๊อฟลงท้ายด้วยเจ็ดสี่สี่สี่นะครับอยากคุยกับใครโทรไปคุยได้ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ